คาถาถูกหวยของหลวงปู่สวง ได้ถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์ท่าน หลวงปู่สวงท่านได้สำเร็จวิปัสสนากรรมฐาน มีวิชาการคือญาณเจ็ด ท่านรู้ที่มาที่ไป สามารถรู้อดีต รู้ปัจจุบัน รู้อนาคต รู้ภพ รู้ชาติ ไปมาคล่อง เคล็ดลับการซื้อหวยให้ถูก ผู้ชายจะซื้อหวยให้ใช้มือซ้ายจับ จะรับเงินก็ให้รับมือซ้าย มือซ้ายจะเก็บเงินอยู่ จะซื้อถูกขายแพงอยู่ที่มือซ้าย ส่วนผู้หญิงจะซื้อหวยให้ใช้มือขวาจับ จะจ่ายเงินก็ให้ใช้มือขวา จะรับเงินก็ให้รับมือขวา มือขวาจะเก็บเงินอยู่ จะซื้อถูกขายแพงอยู่ที่มือขวา ยิ่งมีความศรัทธายิ่งมุ่งมั่น ยิ่งสำเร็จ ให้หมั่นภาวนาเพียรเพ่งเป็นประจำ พระคาถานี้จะสำเร็จได้ ก็ด้วยบุญวาสนาของท่านผู้สวดด้วย บุญก็ต้องหมั่นทำ จึงจะช่วยให้สำเร็จได้โดยง่าย คาถาถูกหวยของหลวงปู่สวง หากสวดร้อยแปดจบได้ยิ่งดี หากท่านพร้อมแล้วให้ว่าพระคาถาดังนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สหหวยยัง เอหิอัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุญญสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทวมนุสสานังอุอะคะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิอัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุญญสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทวมนุสสานังอุอะคะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิอัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุญญสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทวมนุสสานังอุอะคะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิอัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุญญสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทวมนุสสานังอุอะคะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิอัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุญญสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทวมนุสสานังอุอะคะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิอัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุญญสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทวมนุสสานังอุอะคะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิอัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุญญสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทวมนุสสานังอุอะคะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิอัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุญญสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทว มนุสสานังอุอะคะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิอัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุญญสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทว มนุสสานังอุอะคะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิอัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุญญสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทว มนุสสานังอุอะคะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิอัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุญญสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทว มนุสสานังอุอะคะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิอัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุญญสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทว มนุสสานังอุอะคะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิอัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุญญสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทว มนุสสานังอุอะคะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิอัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุญญสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทว มนุสสานังอุอะคะหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิอัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุญญสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทวะ มนุสสานัง อุอะคะหะนิมิตตัง